เปิด พระกระยาหาร หลังรัชกาลที่ 7 เสด็จประทับต่างประเทศเสวยอะไรบ้าง ภาพ รัชกาลที่ 7 กับสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี และแซม สุนัขทรงเลี้ยง หลังกลุ่มคณะราษฎรเข้ายึดอำนาจสยามเกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครองครั้งใหญ่ ในพ.ศ. 2475 ต่อมา พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงสละราชสมบัติและเสด็จพระราชดำเนินไปประทับยังประเทศอังกฤษพระองค์ทรงใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายและเสวยพระกระยาหารแบบฝรั่งเป็นส่วนใหญ่ ภาพ รัชกาลที่ 7 กับสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี และแซม สุนัขทรงเลี้ยง ขณะที่พระองค์ทรงใช้ชีวิตณประเทศอังกฤษพระองค์เริ่มประทับที่ตำหนักโน ก่อนจะทรงโยกย้ายไปที่อื่นหนึ่งในคือพระตำหนักเกลนแพมเมิน ภาพ พระตำหนักโน มีข้อมูลระบุว่าขณะที่พระองค์ประทับณพระตำหนักเกลนแพมเมินณประเทศอังกฤษพระองค์เสวยพระกระยาหารแบบฝรั่งเสียส่วนใหญ่ แต่ละเมนู